สวัสดีครับกับช่องของสุดเดชนะฮะวันนี้ก็เนื่องจาก ผมว่ามีน้องๆหลายคนที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการปรับเอฟเฟกต์ใน คอมพิวเตอร์ในพวกเหมือน Amplitube พวกอะไรประมาณนั้นนะหรือว่า บางคนอาจจะ ปรับตามคนอื่น เหมือนน้องที่มีถามเข้ามาว่าไอ้ผมพอปรับตามคนอื่นแล้วทำไมผมไม่ได้เสียงแบบเขาทำไมเสียงเขาดีจังนู่นนี่นั่น อันนี้ถ้าจะให้พูดตรงๆจากประสบการณ์ที่เราปรับมาก็ กีตาร์มีผลนะฮะปิกอัพก็มีผลนะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็มีผลนะฮะเรื่องการปรับแต่งก็มีผล เพราะว่าในเมื่อตัวแอมกีตาร์ต่างๆ มันก็เหมือนกับเราใช้แอมจริงๆใช่ไหมฮะเหมือนเราใช้แอมกีตาร์ที่เราก็จับปรับเบสปรับนู่นปรับนี่กันแล้วแต่ในของแต่ละท่าน และ ตัวที่มีผลอีกก็คือลำโพงที่ใช้ฟังนะที่เราฟังจากไหน เราฟังจากหูฟังหรือว่าฟังจากลำโพงเดสก์ท็อปหรือฟังจากตู้แอมหรือประมาณนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันเกิดขึ้นหลายรูปแบบเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นสำหรับน้องผมไม่ทราบว่าน้องฟังจาก จุดไหนบ้างนะประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเบื้องต้นของการที่เราจะปรับเสียงพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรในคอมพิวเตอร์เนี่ย พวกกีตาร์นะเอฟเฟกต์กีตาร์ของแอม Amplitube ก็ได้นะเพราะเห็นผมลง Amplitube แล้วก็ถาม Amplitube ผม capture หน้าจอให้ดูก่อนแล้วกัน เนื่องจาก Amplitube เนี่ยเขาเป็น VST Effect ที่เขาทำมาแบบ ให้เราแยกอุปกรณ์ออกจากกันอ่ะมันเหมือนกับเรามีหัวแอมแล้วก็มีเอฟเฟกต์มีนู่นมีนี่ เบื้องต้นส่วนหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียงแตกอย่างนี้มันไปต่อยังไงต่อพ่วงกันยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันก็ขึ้นอยู่กับกีตาร์ของแต่ละตัวเหมือนกันนะฮะวันนี้ผมจะลองกีตาร์แบบ2แบบอันนี้กีตาร์แบบกีตาร์เด็กนะแบบนี้ มันมีปิกอัพเดียวปิกอัพก็เป็นปิกอัพจีนนะฮะปิกอัพไม่ได้ดีอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกับตัวนี้ ความแตกต่างถ้าเราจะใช้ผมยังไม่ได้ capture หน้าจอ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้มันเป็น ปิกอัพเป็น Seymour Duncan นะฮะน่าจะเป็น JB หรือเปล่า JB 59ผมจำไม่ได้ นะประมาณนั้นตัวนี้มีปิกอัพเดียวเลยไม่มีโทนไม่มีอะไรทั้งนั้น ก็เล่นเสียงยังไงก็เป็นอย่างนั้นส่วนลำโพงที่เราจะออกก็คือ เป็นลำโพง บลูทูธนะลำโพงบลูทูธผมเอาไว้ดูหนังข้างล่างเนี่ยตอนก่อนผมเคยทำออกลำโพงตัวเล็กคาซุกิ10 วัตต์ก็เคยทำมาแล้วนะก็โอเคดีเหมือนกันไม่ได้แย่นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราปรับนี่แหละเดี๋ยวเราจะมารู้ว่าเอ๊ะ เบื้องต้นเราควรจะปรับเอฟเฟกต์มันอย่างไรมากกว่าให้มันเหมาะสมกับ ตัว กีตาร์ของเรากีตาร์ของเราเราต้องแบบเริ่มต้นเลย จะรู้ว่ามันออกมาย่านไหนมากกว่านะตอนแรกผมจะเสียบเข้ากับ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะตัวสีขาวเดี๋ยวผมเข้า capture หน้าจอให้ดูให้จะได้เห็นภาพไปด้วย เอาเดี๋ยวนะ กดผิด ตอนนี้คือต่อตัว นี่เรียบร้อยนะ SI Neva Uno เรียบร้อย ก็คือตัวสายนี้เป็นออก output ที่เป็นหูช่องหูฟังนะฮะตัวนี้ก็คือ input ที่เข้ากีตาร์อย่างเดียวแล้วก็เปิดตามความต้องการของเราอย่างที่เคยบอกนะฮะตัวนี้เปิดเล็กเปิดน้อยก็ จริงปกติผมก็เปิดประมาณนี้แหละไม่เยอะเห็นไหมฮะแค่นี้ ส่วนด้านที่ output นี่ก็คือแล้วแต่ลำโพงมันดังแค่ไหนถ้ามันดังน้อยก็เปิดไปเลยตาม มันเป็น output <laughs> ตามความต้องการนะฮะ อ่ะโอเค นะ ขอ capture หน้าจอแป๊บหนึ่งจะได้เห็นไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ นี่ตอนนี้มี pick อ่อนๆอยู่หนึ่งนิดนึง อันนี้ pick ที่อ่อนมากแต่ว่านะมันก็มีผลในการดีดเหมือนกัน <laughs> มันจะได้เสียงอีกต่างหากอ่ะ capture หน้าจอเรียบร้อยผมเข้า Amplitube นะฮะ เดี๋ยวเร่ง volume ก่อน เบื้องต้นผม test ดูก่อนนะ มันดังแบบไหน มันดังอยู่นะแบบนี้แอมเริ่มต้นมันไม่มีอะไรเลยฮะมันเป็นแอม clean ให้เราเนี่ยตั้งแต่แรกเลย มันน่าจะได้ยินเนาะเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย อันนี้คือดังจากลำโพงนี่นะ ลำโพงบลูทูธผมเนี่ย ปกติผมว่ามันออกมามันก็ดีนะมันไม่ได้แย่นะมันไม่ดูบี้ เดี๋ยวผมลองใส่เสียงแตกดูนะพอใส่เสียงแตกมันก็จะต้องเลือกเอาว่าให้มันเหมาะสมกับเสียงแตกชุดไหนกับกีตาร์ของเราปิกอัพของเรามันเหมาะอะไรประมาณนั้นนะอันนี้ผมใช้ตัวนี้แหละนะแอมของ Amplitube ตัวนี้ยังไม่มี gate ไม่มีอะไรทั้งนั้นมันจะมีเสียงออกมานิดนึงนะเสียงแบบค่อนข้างจะ มีความจี่นิดๆนะประมาณนั้นอันนี้คือออก ตู้ก็มีผลนะฮะตู้ตัวนี้ ตู้ cab การวางไมค์มีผลหมดเพราะว่าตัวนี้ มันเลียนแบบการที่เราจะมีตู้แอมจริงๆมาหมดทุกอย่างเลยเห็นไหมฮะ ผมย้ายเสียงจี่มันก็ต่างไป ได้เห็นได้ยินหรือเปล่า <laughs> เสียงจี่มันจะต่างไปทุกที่นะถ้าเราย้ายไมค์ย้ายอะไรก็แล้วแต่นะ มีผลหมดนะฮะอันนี้ เบื้องต้นในการปรับเนี่ยเราต้องเข้าใจพวกนี้ก่อนว่ามันเหมือนเรามีตู้มีอะไรของจริงๆว่างั้นเถอะมีของจริงอยู่ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่อะไรบ้างในการเล่นมันก็แล้วแต่เรานะของผมเรื่องเบื้องต้นมันต้องมีปัญหากับเรื่องเสียงแตกกันทั้งนั้น เดี๋ยวผมใส่ เสียงแตกเข้าไปก่อนแต่ปกติแล้ว เริ่มต้นเลยเอาเสียงแตกก่อนแล้วกันผมจะใช้ tube หรือพวกอะไรเงี้ยเอา Tube Screamer ถูกไหมฮะ มีจี่มาแล้วเห็นไหมฮะพออย่างนี้มันจะมีจี่มาแน่นอน ถ้าเสียงเราได้ยินแบบนี้มีความจี่เราก็ต้องหาอะไรที่มันมาแก้จี่ก่อนถูกไหมฮะ ผมจะหาอะไรที่แก้จี่ก่อน ไอตัวคอมเพรสเซอร์มันก็ทำช่วยเรื่อง dynamic ได้ผมเอาคอมเพรสเซอร์ใส่เข้าไปนิดหนึ่ง ลองเลือกใส่ทีละนิดจากเสียง clean ก่อนนะฮะ ไม่รู้จะได้ยินดังหรือเปล่านะเพราะผมไมค์ผมอยู่ที่นี่น่าจะพอได้ยินเนาะ มีเสียงจีอยู่อันนี้เนื่องจากเปิด overdrive เยอะพอสมควร เบา overdrive หน่อยนะ แล้ว เราจะกำจัดเสียงจีก่อนด้วย gate นะฮะ noise gate เข้าไป noise gate ก็วางข้างหน้าแบบนี้ เหมือนเรามีเอฟเฟกต์อยู่จริงๆฮะประมาณนั้นอ่ะ ใส่ noise gate เข้าไปเงียบแล้วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูระหว่างตัวนี้ที่เป็น Seymour Duncan นะฮะกับตัวกีตาร์ตัวเหล็กเนี่ยที่ผมจะปรับและเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาใส่กับตัวนี้ดูว่าเสียงมันจะต่างกันไหมนะเพื่อความ ชัดเจนตอนนี้ผมใส่ gate เข้าไปเสียงเงียบแล้วนะ เราก็ต้องเลือกแอมให้มันเหมาะสมนั่นเองนะฮะอย่าง Tube Screamer มันก็มีความ จี่อยู่แล้วนะตามปกตินะจากนั้น ตัวแอม ถ้าบอกว่าเรารู้ว่าตัวกีตาร์ของเรามันย่านไหนที่มันเราไม่ต้องการเราก็ cut off มันไปก็คือปิด เบาลงไปกว่าเดิมนะฮะเราจะเอาเสียงไหนออกมาให้มากกว่าเดิมอันนี้เนื่องจากมันมีปิกอัพเดียวผมก็อาจจะต้องการเสียงแหลมขึ้นมาหน่อย ได้ยินไหม นะฮะ อันนี้คือเสียงจากตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันไกลแล้วมันจะได้ยินเสียงแบบไหนนะ <laughs> เช่นกันถ้าบอกว่าผมเอาเบสออกมาเยอะมันก็อาจจะบวมจนบี้ได้หรือว่าเพิ่ม เสียงกลางเยอะแล้วก็เบาเสียงอย่างเงี้ยเอาเสียงแหลมลงเนี่ย มันก็ขาดย่านนั้นไปนั่นเองนะฮะอันนี้เราก็ปรับตามความเหมาะสมของกีตาร์เราที่เราจะ ได้ยินนะว่างั้นเถอะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับ ลำโพงที่เราฟังอยู่ด้วยนะเราฟังลำโพงไหนอยู่มันก็จะเป็นแบบนั้น ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เยอะก่อนนะฮะเอาที่เรา อยากจะให้มันมีเสียงแตกหรือว่าเสียงอะไรค่อยใส่ทีหลังอ่ะประมาณนั้นเบื้องต้นก็คือพวกเสียงแตกอะไรก่อนอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนแอมนะถ้าเปลี่ยนแอมความแตกต่างก็จะเกิดขึ้นอีกนะฮะเอาแอมตัวนี้ก่อนแอมตัวนี้มันเป็นเสียง clean นะฮะของ Amplitube ตัวเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นน่ะมันเป็นเสียง clean อยู่นะฮะ มันก็ประมาณนี้นะ จากนั้นถ้าเราบอกว่า เอาผมเอาแค่นี้ก่อนนะฮะเอาแค่นี้ก่อนมันก็ ไม่ได้มีเสียงที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะมัน ออกแนวบี้บี้เนาะมันก็ปกติทั่วไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเอา พวก delay อะไรเข้ามา delay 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 เอาหา delay ไม่เจอ พิมพ์ว่า delay delay อ๋อเอ๊ะไปไหนอ่ะ อ๋อ delay อยู่นี่ผมใส่ delay เข้าไปสักตัวหนึ่งใส่ข้างหลังก็ได้ มันข้างหลังมันเหมือนกับที่เป็น send return ประมาณ เปิดเสียงอีกหน่อย บอกเป็นว่าผมพอใจในเสียงของกีตาร์ของผมตัวนี้ละที่ปรับโทนเอาไว้แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกีตาร์ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะว่าจะเป็นที่กีตาร์หรือว่าเป็นที่การปรับตรงนี้ ทุกอย่างมันต้องมาปรับให้มันสมบูรณ์ให้มันสมดุลกันแค่นั้นเองนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกีตาร์นะฮะ ตัวนี้มันเป็นปิกอัพซิโบดันแคนเนาะ แต่อีกตัวหนึ่งมันเป็นปิกอัพของ กีตาร์เด็กงานจีน กีตาร์คาซุกิเนี่ยราคา900 บาท <laughs> อ่ะนี่ตัวที่ปรับไว้เหมือนกันเด๊ะนะฮะเดี๋ยวลองมาลองฟังเสียงดูอุ้ย ว่าเสียงมันเป็นยังไงตัวนี้ เห็นไหมฮะ ได้ยินไหมฮะ <laughs> ไม่ได้เลยเห็นไหมไม่ได้เลย ฟังเสียงดู เสียงออกย่านแหลมมาก เห็นไหมเสียงบี้แบนเบสไม่มีเลยนะฮะเนื่องจากกีตาร์มันคนละตัวปิกอัพคนละอย่างกีตาร์คนละแบบมันไม่สามารถที่จะปรับตามคนอื่นได้นะฮะแล้วผมปรับเอาไว้แล้วเซตเอาไว้แล้วเพื่อกีตาร์ตัวนี้ผมมีกีตาร์อีกตัวหนึ่งผมก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่อยู่ดีฮะประมาณนี้ ดูเสียง <laughs> มีแค่เสียงแหลมอย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้เนื่องจากคอมันสั้นมันจะมีความเพี้ยนๆแบบนี้แหละนะแต่ว่าเสียงมันแหลมมากเห็นไหมฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต้องมาปรับมันใหม่ทุกอันเลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรา กลับไปตัวนี้มันขาดย่านอะไรเอาแหลมลงเราไม่ต้องการแหลม presence เอาลงหน่อยนะฮะเพราะ presence มันคือการทำให้ตู้ใกล้นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดพวกเอฟเฟกต์พวกนี้ก่อน นะ เอามาเริ่มจาก clean กันไปเลยนะฮะ เอาแบบ clean เนื่องจากกีตาร์ตัวนี้มันค่อนข้างออกย่านแหลมอยู่แล้ว เสียงมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วพูดง่ายเนี่ยไอ้เนี่ยเสียงไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ พยายามปรับมันแล้วมันย่านแหลมเยอะผมก็จะเอาแหลมออก กลางออกเพิ่มเบสไป ถ้ามันแย่ขนาดนี้จริงๆเราต้องหา Equalizer เข้ามาช่วยแล้วเดี๋ยวผมลองเข้า Presence เข้าไปเพิ่มอีก ยังออกย่านแหลมอยู่เยอะเห็นไหมฮะผมตัด เสียงกลางออกไปเลย เดี๋ยวใส่ Master ขึ้นไปนิดนึง จากนั้นเดี๋ยวเราหา Equalizer เข้ามาช่วยกันมันต้องปรับอยู่แล้วครับปรับใหม่ทุกอันปรับตามคนอื่นบ่ได้เด้อ กีตาร์แต่ละตัวไม่เหมือนกันครับ ผมหา Equalizer ใส่เข้าไปก่อน1ตัว ข้างไหนข้างหน้าก็ได้ Equalizer เพิ่มย่านที่เราต้องการไปนะฮะเนื่องจากกีตาร์ตัวนี้มันก็ไม่มีโทนเหมือนกันเป็นกีตาร์ที่ออก volume แล้วก็ไปนี่เลยแล้วก็ปิกอัพเป็นงานจีนด้วยนะฮะ แล้วก็ เห็นไหมฮะเริ่มมีเนื้อมีหนังมากขึ้นแล้ว อันนี้เราก็จะเน้นย่านเสียง กลางกับเสียงเบสขึ้นนะฮะเสียงแหลมก็ เอาไว้น้อยหน่อย กีตาร์มันจะมีความเพี้ยนอยู่หน่อยๆ ไม่เป็นไรเราไงเราก็ปรับได้นะให้เสียงมันดีขึ้น เริ่มดีแล้วเห็นไหมฮะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เอาเบสขึ้นไปอีกเยอะๆเอา Equalizer เข้ามาช่วยเนื่องจากตัวนี้มันไม่มีโทนไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะไม่มี selector ไม่มีอะไร แหลมมากไปหน่อยหนึ่ง โอเค ผมลองเปิดคอมเพรสเซอร์เข้าไปนิดนึง เริ่ม มีเสียงเบสขึ้นมาแล้วฮะ เห็นไหมฮะมีย่านของ ความเป็น dynamic เสียงมาไหม ผม เลี้ยงเบสขึ้นอีกนิดนึงเลี้ยงเสียงกลางนิดนึง ดีแล้วเห็นไหมเริ่มดีแล้วจากนั้นเราค่อยมาเอาเสียงแตกใส่เข้าไป นะฮะก็เริ่มปรับแบบนี้แหละผมเอา noise gate ใส่เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เอาใส่เสียงแตกไปเลย Tube Screamer อันนี้มันขาดย่านแหลมใช่ไหมพอเราใส่ Tube Screamer เข้าไป ย่านแหลมเราอาจจะเพิ่มจากตัวแอมก็ได้ เดี๋ยวทำเป็น drop D นะ เดี๋ยวลืม ปิดไอ้นี่ก่อน ปิด delay ก่อน เบาคอมเพรสเซอร์นิดนึงเปิดเนื้อ noise gate มาได้ มาเสียงดีขึ้นแล้วนะ ตัวนี้จะจูนยากหน่อยแต่ว่าก็พอได้แล้วเห็นไหมฮะเริ่มมีย่านเบสมีอะไรก็แล้วแต่เราก็ค่อยๆมาปรับเพิ่มเอาตามความต้องการถ้าเบสมากเกินไปแล้วก็ลดลงมานะฮะ เพื่อให้เสียงมันดีขึ้นว่างั้นเถอะนะ ก็พอได้นะพอถ้าไม่รวมความเพี้ยนของตัวนี้ <laughs> อันนี้ตัวนี้เอาไว้ให้ลูกเล่นนะฮะมันก็จะมีความเพี้ยนนิดหนึ่งเรื่องเขาจะถอดน็อตถอดอะไรของเขามันก็จะทำให้แบบว่าเสียงมันจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แต่ว่าถ้ามาปรับให้มันเป็นย่านเบสย่านอะไรได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะเราปรับในตัว คอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ เราต้องการย่านไหนเราก็ปรับให้มันขึ้นมาผมก็ มันเพี้ยนมาก <laughs> ได้ประมาณนี้นะโอเค จากนั้น เดี๋ยวผมใส่ delay ดูเปิด delay เข้าไป นะ เรามาเป็นโซโล่ดูบ้าง ประมาณนี้มันก็พอฟังได้เห็นไหมฮะเสียงมันมี dynamic มากขึ้นอยู่ที่เราปรับนี่เองอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปเหมือนเดิมอีกโดยการใช้ของเซตตัวนี้นะแล้วไปใส่กับตัวเดิมดูดิว่าเสียงจะเป็นยังไงนะ เอาตัวเล็กออกนะฮะ นี่จะทำให้เห็นภาพว่ากีตาร์แต่ละตัวเสียงมันต่างกันจริงๆนะฮะ ปึ๊บผมเสียบเลยโดยไม่ปรับอะไรนะ โว้ย มา อันนี้เดี๋ยวฟังเสียงของตัวนี้นะ เป็นไง เห็นไหมฮะฟังเสียงดิ เสียงออก เสียงหม่นหมองมาก เสียงหม่นหมองทันทีเห็นไหมฮะ มันไม่ได้ ไม่สามารถที่จะปรับตามคนอื่นได้ ถ้าโซโล่ได้นะเอาโซโล่ได้แต่บอกว่าถ้าเป็น ลายแบบ rhythm ก็มันจะออกแบบย่านเบสมากกว่าใช่ไหม จะมนๆหน่อยเสียงมันจะแบบทึบๆออกไปหน่อยนะฮะผมปิด Equalizer ก็ยังไม่ได้อยู่ดีเห็นไหมฮะมันก็ต้องมาแก้ไขใหม่หมดเลยประมาณนั้น เห็นไหมเพราะว่าผมลดพวก แหลมพวกกลางพวกเบสอะไรเพิ่มเข้าไป presence อะไรต่างๆ เห็นไหมฮะพอปรับออกมาได้ถูกต้องเสร็จปั๊บเสียงก็จะ bright ขึ้นมาทันทีนะถูกนะ ประมาณนี้นะปิด ต้องมาปรับใหม่ไปทั้งหมดนะฮะต้องปรับใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มัน balance เสียงของเราให้ได้ นะฮะ นะจบแล้วนี้เราก็สามารถปรับกลับได้ <laughs> ยังไงก็ได้แล้วแต่เราแต่กีตาร์แต่ละตัวเสียงต่างกันชัดเจนนะฮะปิกอัพแต่ละตัวต่างกันชัดเจนเราจะใช้ของคนอื่นมาปรับเป็นของเรา แทบจะไม่ได้อะถ้าเท่าจริงๆแล้วแทบจะไม่ได้นะฮะถ้าลอกเลียนแบบปรับตามอะไรเงี้ยไม่ได้ต้องมาปรับให้มันเหมาะสมกับกีตาร์ตัวเองอ่ะปรับไปแล้วลองกลับมาเสียบอีนี่เหมือนเดิมดูจะเป็นไง เสียบตัวเล็กเหมือนเดิมนะ ดูนะ แหลมเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเสียงแหลมปิดเลย <laughs> เป็นตัวนี้เสียงแหลมปิดเลยเราก็ต้องเอา equalizer อะไรเข้ามาช่วยเหมือนเดิมแล้วก็ปรับใหม่เหมือนเดิมนะฮะประมาณนั้น ต้องปรับใหม่ นะฮะเพื่อ จะให้มันเหมาะสมกับปิกอัพของเรากับกีตาร์ของเรานั่นเองนะฮะเรื่องการปรับก็ต้องบอกว่าแบบเป็น guideline ไม่ได้จริงๆเพราะว่า มันต้องแล้วแต่กีตาร์ของแต่ละท่านนะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าโทนเสียงกีตาร์ของเรามันไปย่านไหนตั้งแต่แรกนะเราก็อาจจะลองปรับตั้งแต่เป็นเสียง clean นะฮะเสียง clean แล้วก็ค่อยๆใส่เสียงแตกไปเพราะว่าเสียงแตกมันก็ต้องอยู่ที่น้ำเสียงของเสียง clean อยู่ดีประมาณนะฮะถ้าบอกว่าเราต้องการย่านเบสย่านอะไรก็ปรับตั้งแต่เสียง clean เอาไว้นะฮะเราจะทำให้เราแบบเซตง่ายขึ้นเวลาเราใส่เอฟเฟกต์ตัวอื่นเข้าไปมันก็จะค่อยๆปรับลดตามความต้องการของเราได้นะฮะเองนะฮะ อย่าไปดูของคนอื่นไม่ได้แก้ของเราเองนะฮะกีตาร์ใครกีตาร์มันนะฮะ คอมใครคอมมันตัวปรับใครตัวปรับมันนะประมาณนั้นนะฮะปรับไอ้นี่ก็เหมือนกันนะฮะความดังความเยอะความน้อยอะไรก็แล้วแต่กีตาร์ output input ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ลำโพงที่ฟังก็ไม่เหมือนกันนะฮะปรับให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ที่เรามีนั่นเองฮะเราถึงจะได้เสียงที่เราต้องการนะฮะ โอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สอบถามมาว่าแบบอยากให้แบบถามเรื่อง guideline ของการปรับสำหรับ Amplitube ผมว่า Amplitube เองน่ะมันค่อนข้างที่จะแยกอิสระมากทำให้เราเหมือนกับเล่นแล้วเราแบบเริ่มต้นในการ ปรับเสียงตั้งแต่เริ่มต้นเลยมันไม่เหมือนกับพวกแอปอื่นๆนะถ้าเป็นพวกโปรแกรมอื่นๆเหมือนพวก อะไรนะ Neural DSP พวกอะไรอย่างเงี้ย Godzilla อย่างเงี้ยเขามีเสียงที่เขาจำลองมาหมดแล้วมันทำให้เราเสียงดีได้ในเบื้องต้นเลยล่ะเปิดเข้ามาปั๊บเอ้ยเสียงมันออกมาดีเลยมันเป็นแบบนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เป็นแบบ ระบบ AI แล้วอ่ะมัน AI ที่มันสามารถที่จะแปลงทุกอย่างให้มันดีหมดประมาณนั้นแต่อย่าง Amplitube 5เนี่ยผมว่ามันยังเป็นความที่เป็นแบบ จำลองแบบอนาล็อกอยู่ประมาณนั้นนะมันทำให้เราต้องมาปรับแต่งเอาเองมากกว่าแบบนี้นะแต่มันก็สนุกกว่าทำได้กว้างกว่านะจริงๆแล้วถ้าคิดว่าเหมือนกับเราได้เล่นตู้แอมจริงๆประมาณนะมันก็จะสนุกกว่าตรงนี้แหละ <laughs> แต่พวกอื่นเนี่ยมันเราก็แค่เพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปแต่ว่าเสียงมันตั้งให้เรามาดีละประมาณนะมันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันง่ายขึ้นไปง่ายเกินไปด้วยซ้ำ <laughs> ตรงที่บอกว่าเราก็พอมีอุปกรณ์เข้าจริงๆเราปรับไม่ได้ ปรับแบบที่เขาทำไว้ให้เราอ่ะไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่มามันมายังไงถูกไหมฮะเขาปรับมาให้เราเรียบร้อยแล้วนั่นเองมันก็เลยทำให้เราก็ขาดทักษะในการปรับนี่แหละเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าผมมีอุปกรณ์จริงๆแล้วทำไงจะยกคอมไปเล่นอย่างเดียวเลย <laughs> ประมาณนะก็ยุ่งยากพอสมควรนะโอเคคลิปนี้ก็นั่นแหละตอบโจทย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สอบถามเข้ามาเอ๊ะน้องชื่ออะไรเดี๋ยวผมดูข้างหลังก่อนนะ วันนี้มีมาถามมาหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับ Amplitube มีน้องพนิตานะฮะก็สอบถามอันนี้เกี่ยวกับ Audio Interface นะฮะ ก็นี่ยังคุยกันอยู่เมื่อกี้นะฮะทำไอ้นี่ให้อยู่ แคปหน้าจอให้อยู่นะฮะ ก็บางคนนี่ฮะ น้องคนนี้ ใส่เสียงแตกไปแล้วเสียงบี้มากนะฮะมีวิธีปรับไหมครับดูคนอื่นปรับเสียงดีมากๆทั้งที่ปรับตามไม่ได้นะครับปรับตามไม่ได้กีตาร์ใครกีตาร์มันนะครับ อย่างนี้ผมตอบว่าให้ปรับให้เหมาะสมกับกีตาร์แต่ละตัวครับอันนี้คือตอบไปก่อนแล้วก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะฮะก็อันนี้ทำให้น้องเห็นภาพว่ามันแทนกันไม่ได้กีตาร์แต่ละตัวมีความแตกต่างกันจริงๆนะฮะสำหรับน้องนี่ไม่มีชื่อนะฮะ user เนี่ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็มีอะไรก็ลองสอบถามมาแล้วกันนะฮะเหมือนเดิมทางคอมเมนต์หรือว่าทางเพจก็ได้นะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ